สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ
Hello, friends.
ผมคือเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะครับ
Intelligent Translator.
ผมสามารถแปลภาษาได้ถึง 139 ภาษาทั่วโลกครับ
It can be translated into 139 languages around the world.
ตอนนี้เป็นเดือนมีนาคมอากาศเริ่มร้อนแล้วที่เมืองไทย
It's March, and the weather in Thailand is getting hot.
ผมอยากชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกครับ เพราะว่าที่นั่นมีเขื่อนขุนด่านปราการชล ตอนนี้เขาปล่อยน้ำมาให้เล่นแล้วครับ อากาศเย็นดีมากๆเลย แล้วก็ธรรมชาติสวยมากๆครับ
I want to invite my friend to take a trip to Nakhon Nayok, because there is Khun Dan Prakarkal Dam. Now he has released water to play. It is very cold and naturally beautiful.
Yes, thank you everybody.
ใช่ค่ะ ขอบคุณทุกคน
กับเครื่องแปลภาษาอัจฉริยะแอด Wisoodkrub นะฮะ ตัวนี้ใช้งานง่ายฮะ แค่กดแล้วก็พูดเนาะ เราแค่เลือกภาษาที่เราจะคุยด้วยนะ คลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็เลือกภาษานะ สมมติว่าเราจะคุยภาษาจีนอย่างเงี้ยก็นี่ฮะ คนจีนก็พูดได้เลยนะ你好泰国朋友
สวัสดีเพื่อนไทย
ไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวเล่นน้ำตกที่ จังหวัดนครนายกประเทศไทยครับ
一起去旅游吗？今天我要去泰国那空纳玉府的瀑布游玩。
อ่า นะฮะ ก็ใช้งานง่ายๆฮะ แค่กดเลือกภาษาแล้วเขาพูดได้เลยเขาจะแปลให้อัตโนมัติเลยเนาะ แค่กดแล้วพูดนะ ไม่ต้องโหลดแอปใดๆนะ ตัวนี้นะ ใช้งานง่ายนะ มีพกเครื่องเดียวเที่ยวรอบโลกนะครับ มีโหมดแปลออฟไลน์ได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็สามารถแปลภาษาได้เนาะ ถ้าใช้เน็ตก็สามารถแปลได้หนึ่งร้อยสิบเก้าภาษาทั่วโลกเลยนะฮะ อ่า ใช้งานง่ายฮะ และไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปเอ่ยแปลภาษาเอ่ยหรือว่าโหมด real time ฟังซีรีส์หรือว่าฟังบรรยายได้เลยเนาะ เชื่อมต่ออ่าหูฟังบลูทูธได้นะฮะ ฟังคนเดียวได้หรือว่าฟังในห้องประชุมได้สบายๆเลยลำโพงบลูทูธก็ได้นะฮะ สบายๆเลยอ่ามีตัวแปลงหน่วยมี ChatGPT ในการโลกนะฮะ แล้วก็แปลจากเครื่องนี้ออกโทรศัพท์เพื่อนเราที่ต่างประเทศได้ด้วยนะฮะ ไปแปลที่เพื่อนเพื่อนพูดมาก็จะแปลเป็นภาษาให้เลยเนาะอ่าเหมือนกับ Samsung S24 Pro ตอนนี้นะที่สามารถแปลอ่าแบบ real time ออนไลน์ผ่านมือถือได้นะฮะตัวนี้ทำได้ก่อนแล้วนะ โอเคครับผมครับ สินค้าไว้ให้หนึ่งปีได้ไหมของแท้ของดีต้องแอด Wisoodkrub นะครับนี่ฮะของแท้ต้องแอด Wisoodkrub เท่านั้นนะครับผมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย。